ทีนี้มาดูในส่วนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะ มาดูในส่วนของสถานการณ์ล่าสุดนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาหนาหูนะคะคุณผู้ฟังว่าพี่น้องทหารของเราเนี่ยขาดแคลนในเรื่องของอาหารน้ำดื่มสิ่งของที่จำเป็นนะคะซึ่งทางด้านของ กองทัพภาคที่2ค่ะได้ออกมาแจงปมสื่อโซเชียลเผยเสบียงทหารขาดแคลนยันอาหารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นไม่ขาดแคลนค่ะเสบียงเนี่ยมีเพียงพอแม้ช่วงนี้ฝนตกหนักแต่ก็ลำเลียงเสบียงส่งให้กำลังพลได้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งกองทัพภาคที่2ค่ะได้ออกมาชี้แจงกรณีสื่อออนไลน์ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องเสบียงอาหารน้ำดื่มสิ่งของที่จำเป็นของทหารเนี่ยขาดแคลนว่ากำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้รับการดูแลอย่างรอบด้านทั้งในเรื่องอาหารน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นโดยมีเสบียงเพียงพอค่ะทั้งนี้นะคะแม้ว่าในช่วงเวลาเนี่ยจะมีฝนตกหนักนะช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีฝนตกหนักส่งผลให้บางเส้นทางบางจุดเกิดความยากลำบากต่อการเดินทางแต่กองทัพภาคที่2ก็ได้มีการจัดกำลังพลและก็ยานพาหนะสนับสนุนในการลำเลียงเสบียงน้ำดื่มและสิ่งของที่จำเป็นเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้กำลังพลทุกนายมีความเป็นอยู่ที่เหมาะสมได้รับการดูแลทางด้านร่างกายและขวัญกำลังใจอย่างครบด้านค่ะแม่ทัพภาคที่กองทัพภาคที่2ค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะเชื่อมั่นว่ากำลังพลทุกนายเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเราไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะและก็จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติและประชาชนด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังนะคะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าเห็นข่าวอะไรที่ไม่เป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ฟังเนาะก็เสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะ เป็นข่าวปลอมนะคะหรือว่าบางทีเขาโพสต์เพื่อกระแสเฉยๆนะคะคุณผู้ฟังฉะนั้นก็จะต้องเสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะคะ